สวัสดีครับ ผม แอดเดฟ นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Autodesk Maya โอเค เจ้า Autodesk Maya เนี่ย ถ้าใครไม่รู้จักก็สามารถเข้าไปที่ autodesk dot com นะครับ แล้วมาที่ Product Maya อ่าโอเค เจ้า Maya เนี่ยเป็นเครื่องมือสำหรับงานสามมิติ อ่าไม่ว่าจะเป็นการปั้นโมเดลสำหรับเกม หรือทำภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ โอเค การใช้งาน Maya เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลด มาติดตั้งที่เครื่องเราได้ สอง วิธีนะครับ ก็คือโหลดแบบ Free Trial อ่า แล้วหลังจากนั้นเราก็ซื้อ license มาใช้งานต่างๆ หรือถ้าคุณเป็นนักศึกษา อ่าหรือเป็นบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเนี่ย สามารถ search ใน Google ว่า Autodesk Student อ่าแล้วก็ลิงก์แรกนะครับ Free Student Software นะครับสำหรับ Autodesk อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้ฟรีประมาณ สามถึงสี่ ปีต่อหนึ่ง Account นะครับ ก็วิธีการสมัครก็ แถวๆนี้ ก็จะมีนี่ Education Account โอเค หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค หลังจากเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาเราก็จะเจอกับหน้าต่างอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันไปทีละส่วนนะครับ โอเค ในส่วนด้านบนตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าเป็นส่วนของเมนู นี้ก็จะมีเครื่องมือมากมายนะครับ อ่า ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของ shelf ในส่วน shelf เนี่ยหน้าที่จะคล้ายๆกับเมนู แต่ว่าจะเป็นในส่วน ที่เขาย่อยอ่า เครื่องมือต่างๆที่อยู่ในเมนูเนี่ยให้ น่าใช้งานนะครับ หรือจัดหมวดหมู่ให้ใช้งานได้ง่าย อ่าส่วนต่อมาคือส่วนของ Workspace นะครับ ตัวใหญ่ๆตรงนี้ คือหน้าจอการทำงานของเรา วัตถุในโลกสามมิติต่างๆ จะถูกแสดงผลอยู่ในนี้นะครับ โอเค ต่อมาในส่วนทางซ้ายมือ จะมีแบ่งเป็นสองส่วนย่อยนะครับ ส่วนด้านบน หก ไอคอนตรงนี้จะเรียกว่า QWERTY Menu โอเค ที่เรียกว่า QWERTY Menu เนี่ย เพราะว่า มันมาจาก Shortcut Key บนคีย์บอร์ดนะครับ Q W E R T Y อ่า ตอนนี้ผมเอาเมาส์จี้อยู่ที่ Select Tool อาจจะเห็นว่าด้านหลัง Select Tool เนี่ยจะมีวงเล็บ Q อยู่ อ่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการเรียกใช้ Select Tool เราสามารถกด Q บนคีย์บอร์ดเพื่อเรียกใช้ได้ หรือ ผมเมาส์ไปจี้บน Move Tool จะเป็น W ถ้าผมกด W บนคีย์บอร์ด อ่า จะเป็นการเรียกใช้ Move Tool นะครับ โอเค ในส่วนต่อมา เป็นส่วนของ Layout นะครับ Quick Layout อ่า หน้าจอเนี่ย ปกติใน Workspace เนี่ย เราจะมีอยู่หน้าจอใหญ่ๆจอเดียว เราสามารถแตกออกเป็นสี่หน้าจอย่อยได้นะครับ อ่าด้วยการคลิกที่ไอคอนภายใน Quick อ่า Quick Layout นี่เราจะได้สี่หน้าจอ ในแต่ละหน้าจอเนี่ยก็จะมีหน้าที่ต่างกัน อ่า เดี๋ยวเราจะมาลง detail กันภายหลังนะครับ โอเค ก็สามารถปรับได้หลายหน้าจอนะครับ อ่า โอเค ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะลง detail กันภายหลังนะครับ ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นสองส่วนย่อยนะครับ ด้านบน ในส่วนย่อยด้านบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการทำ timeline animation และด้านล่างจะเป็นส่วนของการเขียนสคริปต์ โอเค นี่เป็น overview คร่าวๆของ Maya นะครับ แต่ละเครื่องมือเนี่ยที่เห็นเต็มไปหมดเนี่ยจะใช้งานยังไง ก็ขอให้ติดตามในวิดีโอถัดไปดีกว่า โอเค เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ โอเค ก็แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ